พนักงานราชการเฉพาะกิจครั้งนี้นั้นเขาเน้นฮะเน้นในส่วนของบัณฑิตจบใหม่ ที่จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี ตรงนี้ฮะ หนึ่งหมื่น อัตราครับที่สำคัญนะฮะ รัฐบาลนั้นย้ำเลยว่าหมื่นอัตราจะกระจายไปส่วนภูมิภาค น้องที่อยู่เชียงใหม่อยู่สงขลาอยู่โคราชอยู่เมืองกาญ อยู่ที่ไหนก็หางานทำที่นั่นได้เลยจ้างงานที่นั่นได้เลยจะกระจายไปส่วนภูมิภาค เงินเดือนครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทโอ้โห นี่พอรู้เรทเงินเดือนนี่บางคนบอกว้าวเลยเนี่ย <laughs> สนใจทันขึ้นมาทันทีเพราะว่าจบปริญญาตรีครับท่านผู้ชมครับ ราชการเนี่ยสตาร์ท หมื่นห้าพัน ไปสมัครเอกชนโดยเฉพาะยิ่งต่างจังหวัดนี่ก็ หมื่นห้าพัน ครับแต่นี่ครับเป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจสตาร์ท หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทฮะโอ้โหนะฮะสัญญาจ้างหนึ่งปี นะครับจะมีสัญญาจ้างไปจน ไม่เกินนะสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีงบประมาณหน้าว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นหนึ่งปีก็หมายความว่ายังช้าที่สุดครับต้องเริ่มทำงานหนึ่งตุลาคมที่ถึงนี้แหละตอนนี้หลายหน่วยงานก็เลยกำลังเร่งที่จะเปิดรับกันอยู่นะฮะ จริงๆบอกว่าอยากให้แล้วเสร็จภายในสิงหาคมนะฮะช้าสุดคือกันยานะพอตุลานี้ต้องเริ่มทำแล้วเพื่อจะได้สัญญาจ้างหนึ่งปี สิทธิประโยชน์ครับเขาบอกว่าเทียบเท่าพนักงานราชการนี่พนักงานราชการเฉพาะกิจสิทธิประโยชน์เทียบเท่าพนักงานราชการเดี๋ยวมาดูว่าพนักงานราชการคืออะไรมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างแต่ ผมเชื่อว่าตอนนี้น้องๆอยากจะรู้แล้วล่ะ ว่าหมื่นอัตราเนี่ยเขาจ้างที่ไหนจ้างยังไงหน่วยงานไหนบ้างนะครับมาดูกันครับ หมื่นอัตราครับแบ่งเป็นสิบสี่กระทรวงยี่สิบแปดส่วนราชการครับ หน่วยงานแรกครับกระทรวงการคลัง หนึ่งพันสี่สิบห้า อัตรานะนะฮะ ธนารักษ์สรรพสามิตสรรพากรจังหวัดต่างๆอันนี้ หนึ่งพันสี่สิบห้า อัตรานะครับท่องเที่ยวและกีฬา สี่ร้อยหก อัตรานะครับ ไปดูเรื่อยๆนะฮะ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สี่ร้อยหก อัตรา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่เยอะนะครับ หนึ่งพัน หกร้อยหกสิบสี่ อัตรานะครับเกษตรและสหกรณ์จังหวัด เกษตรจังหวัด ปฏิรูปที่ดินจังหวัดเนี่ยก็อยู่แต่ละจังหวัดว่างั้นเถอะกระจายอยู่ไม่นับกรุงเทพก็เจ็ดสิบหกจังหวัดว่างั้นเถอะนะครับกระทรวงคมนาคมฮะห้าร้อยสี่สิบหกอัตราสำนักงานขนส่งนี่แต่ละจังหวัดมีหมดนะครับ ดูต่อไปนะครับ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม สี่ร้อยหก อัตราสำนักงานสถิติจังหวัดนะครับสี่ร้อยหก อัตราเนี่ยถ้าไม่นับกรุงเทพก็เหลือเจ็ดสิบหกจังหวัด หารสี่ร้อยหกอัตราก็จังหวัดละห้าตำแหน่งว่างั้นเถอะนะครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเขาก็มีสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอยู่นี่ก็รับอีกสี่ร้อยหกอัตรานะ กระทรวงพลังงานก็สี่ร้อยหกอัตราครับ กระทรวงมหาดไทยนี่ก็เยอะ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด อัตรา สำนักงานจังหวัด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด พัฒนาชุมชนนี่ก็อยู่ที่ศาลากลางเลยนะครับสำนักงานยุติธรรมห้าร้อยห้าอัตรา สำนักงานแรงงาน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ อัตรานี่เยอะสุดเลยแรงงานจังหวัดจัดหางานจังหวัดสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตอนนี้ในส่วนของสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยล่าสุดดูข่าวเมื่อเช้าเนี่ยเขาได้ไปสี่ร้อยหกอัตราเนี่ยเขาเริ่มวางกรอบที่จะเปิดรับแล้วนี่รู้สึกว่าจะเร็วที่สุดนี่ต้องยกนิ้วให้เลยทีเดียวนะครับ มาดูต่อไปนะครับกระทรวงวัฒนธรรมสี่ร้อยหกอัตรานะครับกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้งานหนักหน่อยสี่ร้อยหกอัตรานะครับกระทรวงอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยก็อีกสี่ร้อยหกอัตรานะครับรวมแล้วก็เป็นประมาณหมื่นอัตรานะครับที่จะกระจายไปส่วนภูมิภาคอย่างที่ย้ำนะครับว่ากระจายไปน้องๆอยู่จังหวัดไหน ก็สมัครจังหวัดนั้นทำงานจังหวัดนั้นนะครับไม่ต้องไปเช่าหอไม่ต้องเดินทางเข้ากรุงเทพก็ลดค่าใช้จ่ายแต่มีรายได้เพิ่มนะครับ ดูต่อไปนะครับนี่ฮะมาดูว่าแล้วพนักงานราชการหลายคนนั้นอาจจะยังไม่เข้าใจ ว่าเอ๊ะพนักงานราชการต่างจากข้าราชการอะไรยังไงนะครับพนักงานราชการเขาบอกว่าเป็นบุคคลซึ่งได้รับการจ้างตามสัญญาจ้างโดยได้รับค่าตอบแทนจากงบประมาณของส่วนราชการนั้นตรงนี้นะฮะสำคัญก็คือ เป็นพนักงานของรัฐ ในการปฏิบัติงานให้ส่วนราชการนั้นนะครับอย่างเช่นพนักงานราชการของกรมประชาสัมพันธ์ก็เป็นพนักงานของรัฐของกรมประชาสัมพันธ์นี่แหละจะไปปฏิบัติหน้าที่โทรทัศน์วิทยุประชาสัมพันธ์จังหวัดก็ได้นะฮะก็คือได้งบประมาณจากกรมประชาสัมพันธ์นี่คือในส่วนของพนักงานราชการนะครับเป็นพนักงานของรัฐนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับพนักงานราชการเนี่ยจะมีอยู่สองรูปแบบ ก็คือพนักงานราชการทั่วไป นะฮะทำงานในส่วนของ ฝ่ายธุรการฝ่ายเทคนิค ฝ่ายวิชาการก็แล้วแต่ อีกส่วนหนึ่งคือพนักงานราชการพิเศษนี่เขาบอกต้องมีความเชี่ยวชาญพิเศษเลยเช่นเป็นผู้บริหารโครงการ ผู้ทรงคุณวุฒิที่ปรึกษาต่างๆนะฮะก็เป็นพนักงานราชการพิเศษมีความเชี่ยวชาญพิเศษแตกต่างจากคนอื่นนะครับ ดูต่อไปนะครับนี่แหละฮะ สิทธิประโยชน์นะฮะของพนักงานราชการก็คือสิทธิในการลา ถ้าท่านเป็นลูกจ้าง ท่านลาก็ถูกหักเงิน แต่พนักงานราชการเนี่ยมีสิทธิในการลาไม่โดนหักเงินนะครับเนี่ยค่าตอบแทนระหว่างลานะครับค่าตอบแทนการปฏิบัติงานนอกเวลา นะครับอยู่ส่วนราชการก็เบี้ยเลี้ยง อ่า ง่ายๆสองร้อยสี่สิบบาทอย่างเงี้ยอ่านี่ฮะ ค่าใช้จ่ายในระหว่างการเดินทางตามจริงนะครับเบี้ยประชุม สิทธิขอรับเครื่องราช พนักงานราชการรับรับเป็นพนักงานของรัฐห้าปีสิบปีก็มีสิทธิ์ในการขอรับเครื่องราชนะครับ แล้วก็รถราชการประจำตำแหน่งนี่นะครับแล้วก็สิทธิอื่นๆนี่คือในส่วนของสิทธิของพนักงานราชการนะครับ ซึ่งเขาบอกครับว่าพนักงานราชการเฉพาะกิจกับพนักงานราชการเนี่ยก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกันแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจะได้เรื่องของประกันสังคมด้วยนี่แหละฮะรายละเอียดของพนักงานราชการเฉพาะกิจ เป็นข่าวดีๆฮะสำหรับน้องๆบัณฑิตใหม่ ที่จบการศึกษาแล้วกำลังมองหางาน และพอมีข่าวโอ้โห จะจ้างทั้งหมื่นอัตรา เงินเดือนตั้ง หมื่นแปดพัน และจ้างทั้งหนึ่งปีในยุคแบบนี้ฮะยุคโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นทำให้หลายคนเนี่ย ดีใจและพร้อมเตรียมที่จะสมัครแล้ว